เป็นลิ้นเร่งปีกผีเสื้อใหม่ให้มันเป็นแบบควบคุมด้วยดิจิตอลละทำให้ตัวนี้ใส่เทคโนโลยีเข้ามาเต็มเลยไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยคือเฟรมถักแรงดันแรงดึงสูงนะครับเป็นเฟรมถักตัวใหม่นะครับเบาลงกว่าตัวเดิม 13 กิโลเดียวแบบที่เน้นแรงบิดครับขี่สนุกพอขี่รอบสูงเสียงหวานออกแน่นอนนะที่สำคัญอีกอย่างเลยคือเขาได้แกน IMU แล้วนะครับสำหรับโมเดลนี้นะเป็น IMU แบบ 6 แกนด้วย อันนี้คือพีคมาก เพราะว่าให้แบบไม่กักเลย Traction Control ตั้งได้ถึง 3 ระดับนะครับ คือแทบจะเรียกได้ว่ายกมาจาก ZX10R กันเลยทีเดียว พอมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าก็จะมาพร้อมโหมดการขับขี่ทั้งของเนี่ยสามารถตั้งค่าละเอียดเองได้ ไม่ว่าจะเป็น ABS Traction เนี่ยแล้วก็ Power Mode เนี่ยแต่ว่า Kawasaki นี่คือเขายัดให้เราแบบไม่กักเลยนะเขาเป็นรถแบบยุคใหม่แล้วครับเป็นรถยุคใหม่แล้ว มีแบบเทคโนโลยีนี่คือจัดเต็มเข้ามาหมดแล้วนะ ไม่แพ้ใครเลยจริงๆ ตอนเป็นคันเร่งไฟฟ้าก็มี cruise control มานะครับ เป็นระบบล็อกความเร็วล็อกคันเร่ง Quick Shifter ของเขาเนี่ยคือ Quick Shifter ทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกคือราคาใหม่คือว้าวมาก สวัสดีครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม kawasaki พิษณุโลกนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Z900 นะครับ เป็นโฉมใหม่ปี 2026 เลยนะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโฉม All New ของจริงเลยนะครับ ได้รับการปรับปรุงทั้งภายในภายนอกใหม่เลย Performance สูงมาก และที่สำคัญทำราคาใหม่โคตรว้าวเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้มารีวิวเขากันนะครับ แล้วต้องบอกว่าเขาเป็นตำนานอีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งของ Kawasaki เลยนะ เป็นรถแนวซุป naked hyper naked bike หรือ Street Fighter ยุคแรก ๆ ที่ขายมาอย่างยาวนานนะ คือมีชื่อเสียงตั้งแต่สมัย Z800 แล้วล่ะเนาะ ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ต่อยอดจนมาเป็น Z900 และโฉมเนี้ยเป็นที่นิยมมากในต่างประเทศด้วยนะครับสำหรับตระกูล Z เนี่ยด้วยความที่ว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็น Naked Bike เครื่องยนต์ 4 สูบเนี่ยพละกำลังแรงสูงมากๆเลยนะ แล้วก็คือเรื่องความแรงมันหายห่วง และที่สำคัญเลยคือไฮไลท์คือความคล่องตัวและความเบาของเขาเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนละมันหาอะไรเทียบได้ค่อนข้างยากครับ ก็จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ 4 สูบบล็อกนี้นี่แหละ เป็นเครื่องยนต์ทั้งหมด CC จริง 948 cc นะ ก็คือสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยอย่างกับตัวพันแล้วล่ะ จริงๆมันคือตัวพันแล้วล่ะนะสำหรับผมนะครับ แล้วก็มีแรงม้าอยู่ที่ 124 แรงม้านะครับ ที่ 10,000 รอบนะ แล้วก็แรงบิด 98 นิวตันเมตรนะครับ ที่ประมาณ 5,000-6,000 รอบเท่านั้นเอง ซึ่งเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยมีการลดแรงม้าลงนิดนึงนะ แต่ว่าเพิ่มแรงบิดครับ แรงบิดมาไวกว่าเดิมขึ้น แล้วก็มีการปรับจูนไอเสีย ECU ใหม่นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนฝาคลัตช์ใหม่เนาะ ฝาแคมใหม่ให้มันเป็นแบบเป็นดิจิตอลละ เป็นลิ้นเร่งปีกผีเสื้อใหม่ให้มันเป็นแบบควบคุมด้วยดิจิตอลละทำให้ตัวนี้ใส่เทคโนโลยีเข้ามาเต็มเลย แล้วทันสมัยมากๆ ขี่ง่ายขึ้น ควบคุมง่ายขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นครับ อีกจุดหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำด้วยนะครับ มีหม้อน้ำนะครับ คือทันเครื่องยนต์เนี่ยทันสมัยขึ้นละ เติมเทคโนโลยีมาไม่ได้แบบว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แบบดิบๆเหมือนเมื่อก่อนละ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยคือเฟรมถักแรงดันแรงดึงสูงนะครับ เป็นเฟรมถักตัวใหม่นะครับ เบาลงกว่าตัวเดิม 13 กิโลนะ คือไล่เบามาทั้งคันเลยนะครับคันนี้เฟรมตัวใหม่สวยมากเลยนะ ตัวที่รีวิวอยู่เนี้ยจะเป็นตัวธรรมดานะครับ เรายังไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเอาตัว SE เข้ามาขายไหมนะ แต่ราคาเนี่ยตัวธรรมดาเนี่ยคือทำได้ว้าวมากๆเลยนะ อยู่ที่ 340,000 เท่านั้นเอง แล้วก็มี gift voucher อีกประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ด้วยนะ ก็ลองเข้ามาดูที่โชว์รูมพิษณุโลกได้นะครับ รถคันจริงก็มีแล้วมาคร่อมดูได้เลย ก็เฟรมเหล็กถักใหม่น้ำหนักเบาลงอีกนะครับ แล้วก็ช่วงล่างใหม่ก็มีการอัปเกรดนะครับ กระเดื่องทดแรงเป็นตัวใหม่นะครับ นี่สวยมากแล้วก็ โช้คหลังเนี่ยนะครับเป็นแบบโช้ควางนอนเหมือนเดิมนะครับ กระเดื่องรับแรงสูงขึ้น แล้วก็ ปรับตั้งค่าได้ fully adjust เลยนะ ตรงนี้นะครับ เป็นขันได้แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็ขันได้ 2 step นะครับ โช้คหลังเนี่ยตั้งค่าได้นะ ให้เหมาะกับการเอาไปใช้ ไม่ว่าคุณจะเอาคันนี้ไปขี่ลงสนามไปขี่track day หรือว่าไปขี่touring หรือขี่ออกกำลังกายเนี่ยก็คือข้างหลังเนี่ยสามารถเซตค่าได้ครับ แล้วข้างหน้าก็เป็น upside down นะครับ ข้างหน้าเป็น upside down เลยเป็นของโชว่านะครับ เป็น upside down ของโชว่า กระบอกเนี่ยทำสีสวยมากเลยทุกคน กระบอกโช้คมันสีสวยนะสีเงาแบบด้านๆ แล้วมีทำ layer ด้วย แล้วก็ดิสเบรกหน้าคู่นะครับ เป็นของนิชินนะครับ เป็น radial mount นะครับของนิชินนะ ข้างละ4 pot 2ข้าง 8 นะครับ ข้างหน้านี่โคตรเต็มเลย แล้วก็เป็นจาน floating นะครับ เป็นจาน floating เลย คือระบบข้างหน้าเนี่ยจัดเต็มมากๆครับแล้วจานดิสเบรกใหญ่ด้วยนะเนี่ย โหดมากครับ <laughs> คือชุดหน้าเนี่ยจัดใหม่มาเต็มมากๆครับ แล้วก็ชุดหน้าไฟตรงนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะ ก็จะดูแบบว่าดู aggressive ขึ้นเนาะ เพราะว่าดีไซน์ของตระกูล Z ของคาวาเนี่ย ก็จะเป็นดีไซน์แบบสกุมินะ ซึ่งแปลว่าความแบบดุดันความดุดันแล้วก็โฉบเฉี่ยวรุนแรง เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของตัวรถเขาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะในทุกรุ่น มันจะมีแบบลวดลายลายเส้นของ fairing เนี่ยจะเป็นแบบแหลมคม aggressive หมดเลย มันจะดูสปอร์ตสปอร์ตครับ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่มีมาอย่างยาวนานของตระกูล Z นะ มีอยู่ในทุก gen เลยครับ เป็น DNA ของเขาเลยจริงๆ ล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อ 17 นะครับ เป็นสไตล์แบบซูเปอร์สปอร์ตเนาะ ล้อหลังใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กนะ แม็ก 5 ก้านครับ แล้วก็เป็นยาง tubeless นะ ไม่มียางในครับ ยางติดรถก็เป็นยางสปอร์ตเลย สเปคของโช้คหน้าเนี่ยสามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ ตั้งค่า tension ได้ครับ นี่มีตัวตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสเปคโช้คหน้าหลังนี่ไม่ธรรมดานะ ตั้งค่าได้ทั้งคู่เลยครับ ดิสเบรกหลังเดี่ยวนะครับเป็นของนิชินนะครับลูกโตเนาะแล้วก็มี ABS นะครับมี ABS ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ได้จอสี TFT มาแล้วนะครับก็จะมีระบบเชื่อมต่อมือถือเนาะแล้วก็สามารถดูค่าต่างๆได้อย่างละเอียดนะครับนี่เขาจะเป็นข้อดีของจอสี TFT นะ แล้วก็ความจุถังน้ำมันเนี่ย17 ลิตรนะครับถังน้ำมันขนาด 17 ลิตรนะแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะก็เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเนาะเพราะฉะนั้นถ้าขี่รอบสูงเนี่ยก็ซดอยู่แล้วนะแต่พละกำลังที่ออกมาเนี่ยเขาขี่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ 4 สูบของ kawasaki เนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะในเรื่องความยืดหยุ่นในการใช้งานครับอันนี้ก็คือด้วยความที่ว่าเขาอยู่ในร่างของ Naked Bike นะทำให้ เขาเป็นโมเดลแบบที่เน้นแรงบิดครับขี่สนุกพอขี่รอบสูงเสียงหวานออกแน่นอนนะเรียกได้ว่าให้อารมณ์การขับขี่ได้แบบทั้งสปอร์ตทั้ง ขี่เมืองเนี่ยก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะสำหรับเครื่องยนต์ 4 สูบของคาวาครับเนี่ยตรงนี้สวยมากเลยทุกคน เขาทำแบบเป็นเหล็กคล้ายๆเหล็กขัดแล้วก็เป็นตัว Z สวยมากเลยนะแล้วก็ชิ้นงานสีของคาวาเนี่ยไม่ค่อยเหมือนแบรนด์อื่นของค่ายญี่ปุ่นนะครับงานสีทำได้ค่อนข้างดีนะเนี่ยดูสิมีเล่น layer กับลายถังน้ำมันเป็นประกายประกายนะแล้วก็ตัดด้วยลายสติกเกอร์ครับ อันนี้เบาะคนขี่ก็จะเป็นแบบสไตล์สปอร์ตเลยนะแล้วก็มี emblem ของ kawasaki ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเบาะคนซ้อนนะท้ายสั้นมากเลยทุกคน <laughs> สวยมาก ไฟท้ายลายใหม่นะครับไฟท้ายก็จะเป็นรูปตัว U เนาะตัว U คว่ำ พอเวลาเบรกก็ไฟเบรกก็จะติดตรงนี้นะผมว่าท้ายใหม่สวยนะครับมันดูสปอร์ตมากๆเลย เวลาขี่เนี่ย ในที่กลางคืนเนี่ยตรงนี้มันจะดูมืดๆเนาะแล้วไฟท้ายมันจะขึ้นมาค่อนข้างเด่นครับระบบไฟก็เป็น Full LED แล้วนะครับทั้งคันนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวตัวนี้เป็น Full LED หมดแล้วนะก็จะสว่างแน่นอนแล้วก็ทันสมัยด้วยครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างเลยคือเขาได้แกน IMU แล้วนะครับสำหรับโมเดลนี้นะเป็น IMU แบบ 6 แกนด้วย อันนี้คือพีคมากเพราะว่าให้แบบไม่กักเลย บางแบรนด์ยังเป็น 4 แกนหรือ 5 แกนอยู่เลยครับ อันนี้คือให้แบบ 6 แกนมาเลย ทีนี้พอมีแกน IMU เนี่ยเขาก็จะมีพวก Cornering ABS Cornering ABS Cornering Traction Control มาด้วยเนาะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ในขณะที่รถเอียงหรือตั้งฉากอยู่เนาะรถมันจะรู้เพราะว่ามันมีการวัดองศา การเอียง การมุมเงยของรถต่างๆเนาะเวลาเราเข้าโค้งแล้วเจอเหตุฉุกเฉินเวลาเราแตะเบรกเนี่ยรถมันจะช่วยตัดแต่งความเร็วให้เราจากทั้งคันเร่งและก็การเบรกแล้วก็ traction control ที่ตรวจสอบการหมุนของล้อหน้าล้อหลังให้มันสม่ำเสมอกันครับ ตรงนี้คือทันสมัยมากๆ ส่วนใหญ่จะมีในสเปคซูเปอร์ไบค์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ พอมี IMU ละเอียดเนาะเขาก็จะสามารถตั้งค่า traction control ได้ ซึ่ง Z900 เนี่ย traction control ตั้งได้ถึง 3 ระดับนะครับ คือแทบจะเรียกได้ว่ายกมาจาก ZX10R กันเลยทีเดียว คือ traction control ตั้งได้ละเอียดมากๆเลยนะ อันนี้เป็นแบบเป็นออปชันเป็นความฉลาดที่แบบว่า kawasaki นี่คือเขายัดให้เราแบบไม่กักเลยนะ Traction Control ก็ละเอียดมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะก็จะได้โมเดลนี้ได้คันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้ว ทีนี้พอมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าก็จะมาพร้อมโหมดการขับขี่ทั้งหมด 5 โหมดเนาะ ก็จะมีโหมด4โหมดใช่ ก็จะมี Sport Road Rain นะครับ แล้วก็เป็นโหมดไรเดอร์อีกหนึ่งโหมดเนาะ เป็นโหมดที่เจ้าของเนี่ยสามารถตั้งค่าละเอียดเองได้ ไม่ว่าจะเป็น ABS Traction เนี่ย แล้วก็ Power Mode เนี่ย ความแรงของคันเร่งเนี่ย พวกนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าในตรงนี้ได้หมดเลยนะ เพื่อให้มันเป็นโหมดเฉพาะตัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่าเป็นเจ้าของ รถที่แรงขนาดนี้ดีขนาดนี้เราจะขี่ไม่ได้นะครับเขาเป็นรถแบบยุคใหม่แล้วครับ เป็นรถยุคใหม่แล้ว มีแบบเทคโนโลยีนี่คือจัดเต็มเข้ามาหมดแล้วนะ ไม่แพ้ใครเลยจริงๆตอนนี้ แล้วก็มีพอเป็นคันเร่งไฟฟ้าก็มี cruise control มานะครับ เป็นระบบล็อกความเร็วล็อกคันเร่งเนาะ เวลาเราเหนื่อยล้าขับขี่เดินทางอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ใช้ cruise control เนี่ยช่วยในการเราเดินทางออกทริปได้เนาะ ก็ช่วยล็อกคันเร่งล็อกความเร็วครับ อันนี้คือดีมากๆเลยนะ ให้มาแบบว่าติดรถเลย <coughs> แล้วก็เป็น cruise control แบบเพิ่มหรือลดความเร็วได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด select ต่างๆนะครับ เลือกโหมดแล้วก็ดูในส่วนของหน้าจอเนาะ นี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็เป็นแตร อันนี้จะเป็น reset เกี่ยวกับค่าโหมดนะครับ แล้วก็ cruise control เนาะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นไฟ pass นะครับ ไฟสูงไฟต่ำเนาะ ทางด้านขวาก็จะมีแค่ off run นะครับ ก็ไม่ยากนะ ไม่ซับซ้อนครับ <laughs> แล้วก็ก้านเบรกก้านคลัตช์มีเหรียญปรับระยะมาให้ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ดีมาก ตั้งให้มันเหมาะกับสรีระมือของเราได้ครับ กุญแจเป็นกุญแจธรรมดานะครับ ยังไม่เป็น keyless นะครับ ยังเป็นกุญแจธรรมดานะ โอเค ตัวรถคันจริงสวยมากครับ คือมันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูดุดันมาก อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโฉมนี้ได้ Quick Shifter แล้วนะครับ Quick Shifter ของเขาเนี่ยคือ Quick Shifter ทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะ เป็น Quick Shifter แบบ 2 ขาเลยครับ อันนี้ดีมากเลยนะ คือให้แบบไม่กักจริงๆ Quick Shifter เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ว่าคุณจะขี่แบบไหนอะทั้งขี่เมืองขี่สนาม ขี่ท่องเที่ยวเนี่ยได้ใช้หมดนะ เปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์แล้ว Quick Shifter ที่จับคู่กับเครื่องยนต์ 4 สูบเนี่ยมันจะค่อนข้าง smooth ครับ เพราะว่ารอบเครื่องยนต์มันสามารถมันถี่เนาะมันสามารถจับรอบเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างไวครับ แม่อยากลองขี่ดูจังเลย <laughs> Quick Shifter ตัวนี้ดูเป็น gen ใหม่แล้วนะ ก็เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ มี 6 เกียร์เนาะ เครื่องยนต์ก็มี 4 วาล์วต่อสูบนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแรงต่างๆเนี่ย รับประกันได้หายห่วงครับ <laughs> เนี่ยพอมันเป็นปั๊ม radial mount มาก็ถ้าใครจะไปเปลี่ยนเป็นปั๊มแต่งก็ทำได้ไม่ยากเลยนะ ดีครับ จานเบรกก็สวยนะไม่ได้เป็นจานฟันเฟืองหรือจานดอกไม้ละ เป็นจานกลมละ ตัวรถนี่คือแบบดูสดใหม่ทันสมัยมาก แล้ว performance ดีมาก แล้วก็อย่างที่บอกคือราคาใหม่คือว้าวมาก ใครที่มองรถแบบว่าที่อยู่ใน rate แบบพวก 900 cc 1000 cc อ่ะหรือแม้แต่ 750 cc อะไรพวกนี้ลองมาดูคันนี้ก่อนได้นะผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดบ้านเราตอนนี้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวจะคร่อมให้ดูคร่าวๆนะแต่บอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้คือเขาอยู่บน stand เนาะแล้วก็ stand ข้างหน้าเขาล็อกไว้นะเดี๋ยวจะมีเจ้าของเขาจะเข้ามาดูละ ก็เลยเดี๋ยวจะขอคร่อมให้ดูแต่ว่าอันนี้ความสูงนี่ยังวัดไม่ได้นะจะคร่อมให้ดูท่าทางก่อนครับ ก็จะประมาณนี้นะ ตัวนี้เนี่ยผมสูงตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าความสูงเบาะเขาเตี้ยลงประมาณ 20 มิลนะครับเบาะเพื่อให้สรีระมันเหมาะกับคนไทยคนเอเชียมากขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เรื่องความสูงของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เมื่อก่อนนี่คือบิ๊กไบค์จะใหญ่สูงเนาะแต่เดี๋ยวนี้หลายค่ายจะแทบจะลดขนาดลงหมดละแล้วก็เบาะจะต่ำกันหมดเลยนะขี่ง่ายครับอันนี้คือผมสูง 178 นะรถมันอยู่บน stand แต่ผมจะบอกว่าผมยังลงได้2ขาเลยนะอันนี้คือถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยที่แบบสูงสัก165ผมว่าเผลอๆขี่ได้นะ แล้วก็ พอคล่อมแล้วเนี่ย ท่าขี่ก็จะประมาณนี้ออกแนวสปอร์ตนะครับเข่าก็จะพับนิดนึงเนาะแล้วพักเท้าอยู่สูงครับแล้วก็เข่าเนี่ยก็จะ grip กับตัวถังแชสซีรถพอดีพอดีเลยนะเนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีเลยก็จะให้ความรู้สึกกระชับนะแล้วก็ handlebar เนี่ยเขาเหมือนเขาจัดทรงเป็นแฮนด์ที่ยกขึ้นนิดนึงนะเป็น flat bar ครับ ก็จะสูงขึ้นนิดนึงท่าขี่ก็จะโน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยนึงนะครับแต่ก็จัดอิริยาบถได้โดยรวมๆแล้วเนี่ยท่าขี่ไม่ได้ก้มมากเหมือนตัวเดิมด้วยนะทำให้แบบว่าขี่ง่ายขึ้นละกันให้ขี่ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวเบาะมี space นะ จะหมอบ จะอะไรก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ คือมันมีความแบบว่ายืดหยุ่นในการขี่มากขึ้นแบบรถสมัยใหม่แล้วครับ ท่าขี่ก็จะประมาณนี้ จัดท่าง่ายนะจะหมอบจะอะไรก็ทำได้ครับ แล้วก็มิติตัวรถพอมาคล่อมตรงแล้วมองตรงนี้นะรู้สึกว่ารถไม่ใหญ่นะครับเหมือนเอาตรงๆนะเหมือนรถแบบประมาณแบบ300ถึง500 ซีซีครับคือมิติตัวรถเนี่ยถือว่าเล็กนะเอาตรงๆครับแต่เครื่องเนี่ย ตัวพันเลยนะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฮไลท์ของเขาคือจุดเด่นเนาะอย่างที่บอกเรื่องความคล่องตัวความอะไรเนาะ แชสซีที่ได้ใหม่เนี่ยมันเป็นโครงเหล็กถักเขาจะมีความแขวนเครื่องยนต์ไว้เนาะทำให้ balance เขาดีและศูนย์ถ่วงต่ำครับตาม concept ของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สมัยใหม่แล้วทำให้การพลิกเลี้ยวของเขาเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้ balance จะดีกว่าโมเดลเดิมแน่นอนแล้ว ท่อเป็นท่อใบใหม่นะครับเป็นท่อสไตล์ใหม่นะเป็นท่อออกหนึ่งนะครับ ท่อเนี่ยเป็นท่อแบบ Euro 5 Plus นะครับมันทำให้เครื่องยนต์ผ่านมาตรฐาน Euro 5 Plus นะเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากได้เสียงที่ดุดันขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนท่อก็ได้นะแต่คันนี้เสียงเดิมๆเนี่ยผมได้ฟังมาแล้วนะบอกเลยว่าเสียงเดิมๆก็แอบดุอยู่เหมือนกันนะครับตอนรอบสูงๆนี่ก็หวานออกอยู่เหมือนกันครับ ตัวรถแบบดูโฉบเฉี่ยวแล้วดูสปอร์ตมากเลยดูอย่างกาบอย่าง fairing ใต้เครื่องยนต์เนี่ยดูสปอร์ตนะก็ใส่ให้มานะครับ คือตัวรถเนี่ยเก็บรายละเอียดเนี้ยบสไตล์ kawasaki เลย พวกรายละเอียดงานออกแบบรถต่างๆเนี่ย มิติตัวรถเล็กมากนะครับ ระยะฐานล้อเนี่ยแค่ 1,450 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ระยะฐานล้อพูดตรงๆ เหมือนรถประมาณแบบ 300-400 ซีซีครับ คันนี้คือเอาจริงๆนะ เป็นซูเปอร์ไบค์ที่คันเล็กมากครับ บอกว่าน้ำหนักตัวรถน้ำมันเต็มถังนะ อยู่ที่ 213 215 กิโลกรัม ซึ่งสำหรับผมเนี่ย บิ๊กไบค์เครื่องยนต์ 4 สูบเนี่ยน้ำหนักประมาณ 200 ต้นๆเนี่ยถือว่าเบามากนะ ถือว่าเบาครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าคันนี้ถ้าได้ขี่จริงผมว่านะ น่าจะ aggressive น่าจะแบบคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวแน่นอนเลย ตามคอนเซปต์ของตระกูล Z เลยนะ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ก็จะอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ Z900 เนี่ยตอนนี้ก็รถเนี่ยทยอยเข้าลงโชว์รูมแล้วนะ ก็โชว์รูมที่พิษณุโลกเนี่ยก็มาดูได้นะครับ มีคันจริงนะ ลองมาดูลองมาคร่อมดูก่อนได้ครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้เลย แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ